วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะมาเจอกันนะครับท่ามกลางบรรยากาศพายุวิภาพี่น้องฝนตกพรำพำฝนตกเมิดมือพี่น้องนะครับการระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อนะสำหรับพี่สำหรับน้องที่เป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าชาวนาชาวนาเฮานี่แหละนะครับก็ระมัดระวังนะครับเขาพักผ่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นฟ้าเป็นฝนบางเทื่อบางที่อาจอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงไปอาจสิทำให้เราบ่อยู่ดีมีแห้งได้นะพี่น้องเนาะเอาเป็นความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อวานนี่ก็ลมเมิดมือมื้อนี้ก็ฝนตกมาเมิดมือคือกันนะครับตั้งแต่คืนพุ่นละมาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้หยุดบ่ทันได้เซาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่แห้งดอกแต่ว่าตกไปเรื่อยเนาะก็บ่เปลี่ยนนะครับก็จังได๋ก็ด้วยความห่วงใยและก็ปรารถนาดีจากทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาอยากเป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะครับก็รักษาสุขภาพก็แล้วกันนะครับทำร่างกายให้อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันจัก2อาจารย์นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง2อาจารย์นะครับจะเป็นสายในให้มาแล้วก็อาจารย์แอดเอาให้รวยว่านะครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางนะครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งชมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องเฮาพี่น้องนะครับบ่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์นี่นะพี่น้องบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอเหือขอแห้งพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อคำเตือนครับก่อนสิไปเบิ่งอีหลีกับมาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนี่คือคำเตือนนะพี่น้องเด้อคือบอกคือว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักก็เป็นบุคคลธรรมดามีเขามีหลุดนะครับมีเขามีหลุดเนาะคิดคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดจังได๋ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันเอามาเบิ่งงวดก่อนครับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเนาะของอาจารย์มีบ่เนาะผมลงบ่บุลงอยู่ที่ไหนเนาะพูดถึงก็ได้เดี๋ยวพี่น้องขอเปิดเบิ่งย้อนหลังจักหน่อยนึงนะครับขอย้อนหลังสักนิดนึงนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องก็ต้องขออภัยหลายลืมเตรียมไว้นะครับ ปกติผมก็บ่ปกพ้องนะมื้อนี้มันเป็นได้บ่อากาศสะลึมสะลือคือสิเป็นหวัดกันเหมือนกัน <laughs> แบบดังมือๆบาดใดบาดหนึ่งน่ะแหมพี่น้อง มันเป็นทรงมือๆเนาะ อยู่ไสล่ะพี่น้อง คันบ่ให้เบิ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นจั่งใดบุบาดใดบาดหนึ่งอยู่ หาลางเทื่อก็ได้ นะครับ อาจารย์รัชนกให้โชคก็มาแล้วพี่น้องอ่ะ เพิ่นให้มางวดก่อนพี่น้องเป็นเขาเป็นชุดโต๊ดนะครับ แบบให้มาที่2นะครับเด่นที่2ครับ สายในให้มาแอดฟินิกได้พี่น้องเด้อนี่คืองวดก่อนนะครับ สายในให้มาแอดฟินิกให้มาที่20 21 23เด่นที่2นะครับรูด2มันมาเข้า24พี่น้อง324เนี่ยไหมพี่น้องมันมี มันเป็นเข่ากับมันเป็นตัวคู่โตดเนาะ คู่โตดนะครับ ประมาณนี้พี่น้องแล้วสลับงวดก่อนเดี๋ยววันนี้แอดขออนุญาตเขียนแป๊บนึงพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับ แนวทางของ งวดนี้นะครับ เอาใส่ปากกา เอาแอดฟินิกก่อนเนาะพี่น้องเนาะสายในให้มานี่แหละ วันนี้เพิ่นเด่นมาที่เท่าไหร่ล่ะ สายในเอา1/6โอ้ยทับ8/68สายใน จัดชุดให้ที่ โชคดี บ่โดนพี่น้องแอดเขียนนี่อย่างรวดเร็วเลยนะหาลางเทื่อก็ พี่น้องอ่านบ่ออกพุ่นล่ะ <laughs> นะฮะแต่พี่น้องก็สิอ่านบ่ออกเนาะนะครับเพราะว่าเขียนอย่างว่องไวอย่างรวดเร็วทันใจ สำหรับงวดนี้นะครับสายในให้มาแอดฟินิกนะครับพี่น้องให้มาที่ เด่นไปที่6นะครับจากชุดที่61 63 64นะครับ61 63 64โชคดีจงเป็นของท่านนะครับเอาแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ สำหรับสายในงวดนี้นะครับสายในใบแดงแต่เก่านั่นแหละ สายในให้มาแอดมาตืมให้มันคลองกันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะของแอดฟินิกนะครับก็พิจารณาเอาพี่น้องตามนี้นะครับ เด่นไปที่6งวดก่อนเด่นไปที่2กับเขา2ของมันอยู่ดิแต่ว่ามัน24นะพี่น้อง24กับ26นะครับงวดนี้เด่นไปที่6 61 63แล้วก็64จะมาบอกพี่น้องนะครับ จะมาบอกเป็นคู่ต้นหรือคู่ตรงอีหยังก็ว่ากันไปนะพี่น้องไปจับไปเด้อพี่น้องเด้อ สัก5 บาท10 บาทอีหยังก็ว่ากันไปหรือว่าคนละใบ2ใบถ้ามีทุนแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ ต่อไปเป็นชุด <coughs> ขออภัยพี่น้อง <coughs> ไว้ ขออภัยหลายนะครับ <coughs> ชุด ของแอดเอาให้รวยได้พี่น้องเด้องวดนี้นะเป็น <coughs> ขอเขียนแป๊บนึงพี่น้อง หลายตัวจะหน่อยนึงเด้องวดนี้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปใหม่ๆเป็นอาจารย์ที่แอดไอมานำ <coughs> เสนอ เป็นคลิปแรกของทางช่องเฮานะบ่เคยเสนอของเพิ่นจักเที่ยเพราะว่า จังได๋ล่ะมันบ่ได้ติดตามเท่าที่ควรนะพี่น้องเนาะ อากาเด่น เอาลืมขีด อ่ะ ช่วงนี้ประกาศสีเดียวตลอดพี่น้อง <coughs> บ่ทันได้เข้าตลาดจักเทื่อเข้าตลาดก็คือบ่เข้าบ่เข้าก็คือเข้า นะครับงวดวันที่1เดือน8นะครับปี68นะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เด่นมาที่016นะครับ เด่นสุดๆก็คือ0นะครับเด่นสุดๆก็คือ00 <laughs> จับชุดให้ที่01 00 02 05แล้วก็07นะครับสีมาบอสีมีบอพี่น้องอ่ะ แคปหน้าจอได้พี่น้องเอาแอดเอาให้รวยนะครับบ่มันซื้อบ่มันให้พี่น้องย่อให้พี่น้องเด้ นะครับซื้อเพิ่นนะครับซื้อ อาจารย์เพิ่นว่าซั่นต่อไปนะครับฉายาเพิ่นนั่นล่ะเนาะบางคนว่าซื้อแม่นเจ้าคือจิบเก่งแท้เอาให้รวยเด้อเพิ่นว่ามันบ่แม่นนะครับชื่อของเพิ่นเด้อพี่น้องเอาให้รวยเนี่ยเป็นชื่อของอาจารย์เพิ่นนะครับแอดเอาให้รวยเป็นฉายาเพิ่น แล้วพี่น้องเพิ่นให้มาที่เด่นไปที่016นะครับ แล้วก็00เด่นสุดๆที่00นะ00นี่ก็เพิ่นจับชุดมาแล้วพี่น้องเด่นสุดเนาะพี่น้องเนาะเด่นสุด0กับ16 00 01 02 05 07พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ชื่นชอบก็จังจัดพี่น้องมันถ้าว่าบ่ชอบก็แนะนำไว้ผ่านไปซะก่อนนะครับไว้ โอกาสดีๆไว้ ให้มันคักๆซ้อนจังว่ากันอีกทีนึงก็ได้นะแอดก็สิพยายามติดตามมาให้พี่น้องได้พิจารณาแต่ยอมรับตรงๆว่า สำหรับอาจารย์เอาให้รวยนี่หรือว่าแอดเอาให้รวยนี่แอดมาจะเพิ่งจะมาเสนอเป็นครั้งแรกนะครับในทางช่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่ถือบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งก็คืออยู่ นะครับ ติดตามเพิ่นก็ติดตามเบิ่งก็คืออยู่จะเป็นจังไดบัดเที่ยฮอดทางแต่เฮา <laughs> นะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอามักจะได้หรือบ่มักจังไดก็ ติดตามเบิ่งเอ้ยก็ลองเบิ่งก็ไปเสี่ยงเบิ่งนะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็อย่าลืมว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละอาจารย์นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็น สิคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเนาะพี่น้องที่น่าจะเป็นเท่านั้น บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุด เนาะนะครับ จั่งใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเลือกซื้อเลือกหากัน ให้พี่ให้น้องได้พอเบิ่งเล่าๆ เป็นเล่าๆ นะครับ ไปเสี่ยงเบิ่งนะ มันฝันดี ฝันคัก ฝันไค เป็นตาถืกอยู่ดอกแอดเอ้ย ว่าซั่นก็จั่งจัดตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือบ่คักแล้ว ซั่นก็เอาแนะนำว่าให้ผ่านไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งแต่ละอาจารย์ก็แล้วกันนะครับ แอดเอาให้รวยนะครับ งวดนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นแบ่งปันมานะครับ แอดเจมาก็มาให้พี่ให้น้องได้พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสายในให้มาเด่นไปที่ 6 นะครับ กับ 61 63 64 ก็คือที่พี่น้องเห็นบ่ เทียบใส่กันแล้วมันก็จะมีเด่นไปที่ 6 เหมือนกันนะพี่น้องเห็นบ่ สายในก็เด่น 6 นะครับ อันเด่นก็แอดเอาให้รวยก็เด่นที่ 106 601 นะครับ 016 นะครับ ตรงกันอยู่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณอาจารย์สายในให้มาแอดฟินนิกนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องร่ำๆ รวยๆ นะครับพี่น้องเด้อ โชคๆ หมานๆ นะครับ เจอกันงวดหน้า เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ได้ยังพ่อ